พลังงาน มีคนขอร่วมรบเหรอท้าทาย เดี๋ยวผม ใครกันเนี่ย อันนี้เป็นเพื่อนในแคนครับ ท้าทายเหรอ เดี๋ยวเราจะ เล่นกับเขาสักหน่อยไหมแล้วเดี๋ยวผมค่อยตัด ช่วงเล่นกับเขาออก ไม่รู้ อู้ ไม่รู้ว่า เขามีหุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวลองดูครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ไปครับ ยิงทักทายไปก่อนหนึ่งครับ โอ้ ใช้เกาะรับ damage หยุดไปก่อน หยุดไปก่อน เดินไม่ออก โอ้โห เลือดเด้ง เลือดเด้งขนาดนี้เลย เอาละ ยันแม่ลงไปครับ ไม่แตกอีก แข็งมาก เดี๋ยวถอยมาก่อนครับ ไม่รู้เขาจะเอาตัวไหนลงต่อ สกอร์เปียนหรือเปล่า เข้าหลังนี่ผมก็เสร็จเหมือนกันนะ อีริบัสนี่เหมือนจะแพ้สกอร์เปียนนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาเอาตัวอะไรลงมา แต่เหมือนเลือดจะบางครับ เพราะว่าตอนโดนไปนี่ เลือดเขายุบเยอะอยู่ เดี๋ยวลองดูครับ กำลังบุกเข้ามาเรื่อยๆครับ น่าจะสกอร์เปียนครับ เขารอระยะแน่นอน เขาหาระยะสามร้อยห้าสิบ แน่นไง น่าจะใช่ มาแล้ว มาแล้ว เขาเดินเร็วกว่าเรา ทักทายไปก่อนหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าเอาตัวอะไรมา น่าจะเป็นโอโรชิแน่นอน แบบนี้ แต่ก่อนแล้วเรา สามแล้วครับ ตอนนี้เขาน่าจะเหลืออีกสอง แต่ไททันอาจจะกำลังลงได้ อุ้ย เจาะเกาะสิแบบนี้ แย่แล้ว เจาะเกาะแน่นอนเลยเนี่ย เปิดเกาะก็โดนครับ เอาไททันลงมาแล้วหรือยังครับ เดี๋ยวเล็งดูก่อนครับ ไม่รู้ว่าเอาตัวอะไรลงมา อุ้ย หายตัวด้วย ตัวอะไรเนี่ย หายตัวแล้วยิงได้ อุ้ย ไททัน เฮ้ย เขามีโอโรชิสองตัวเหรอ ตัวนี้แรง ตัวนี้แรง ตัวนี้แรงตัวนี้แรง โอ้เหลือเกาะ แตกสิครับ ไม่น่าจะรอดครับ เอาไททันลงแล้วกันโลกิเรา โอ้ยแรงนะเนี่ย เขายังน่าจะเหลือตัวอีกหนึ่งตัวเปล่า สี่ แล้วก็มีไททันอีกหนึ่ง เป็นห้า หรือว่าเขาอาจจะมีตัวแค่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะชื่อคุ้นๆเนี่ย ชื่อคุ้นเหมือนจะเป็นเอ๊ะไม่ใช่สิ คงไม่ใช่พี่ ใช่พี่ไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยผมว่าชื่อแกคุ้นๆนะเนี่ย ออกจากเกมเดี๋ยวผมไปดูไปดูก่อนครับ เอ่อต้องเข้าไปดู ไม่ไม่ได้อยู่ในแคนเป็นเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในแคนแต่ เดี๋ยวผมเช็คก่อนครับใช่พี่พี่หลังหรือเปล่าเออ เอ๊ะแต่พี่หลังเขาใช้ พี่หลังหรือเปล่าเนี่ยผมว่านะ มาสเตอร์เอออันนี้มันพี่หลังนี่ พี่หลัง ซี เอช ใช่ไหมอ่ะ ผมว่า อุ้ย แสดงว่า เออ มีแกมีสกอร์เปียน เมื่อกี้สกอร์เปียนมา ไล่ยิงเรา มี เรเวนแนนต์ แล้วก็ เออ อันนี้ อันนี้ เฟนเรียก็เอามายิงเรา เราก็เจาะเกาะโดนไป แล้วก็มีโอโรชิสอง อ๋อ พี่หลังนี่เอง มา ลองเล่นกับเรา ก็ขอบคุณพี่หลังนะครับ ที่มาเล่นด้วย เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่นะครับ อ่า แต่หุ่น หุ่นพี่เขา ค่อนข้างจะขึ้นถึงมาร์คสอง สองตัวแล้วครับ แล้วก็ โอโรชิตัวนี้ก็ปืนนี่มาร์คสามทั้งคู่ แรงครับ <laughs> พี่หลังเชิญมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อ เล่นด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมค่อยตัดใหม่ ค่อยตัดแบ่งครึ่งเอาแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อย เอาละ ไม่รู้ว่าพี่แกทำ คลิปด้วยหรือเปล่า งั้นลองเล่นด้วยกันหน่อยครับ พี่เขาอยู่ระดับ master สาม master หนึ่ง ผมก็ต้องเจอ lead ที่ค่อนข้างจะ ผมว่าผมเจอทีมแข็งแน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวผมหา ยุทธศาสตร์ก่อนครับ เขาหลบอยู่ด้านหลัง โอ้ แรงครับ เกาะ เอาโผล่ไปยิงนิดนึง เดี๋ยวรอ reload ปืนก่อนครับ ตอนนี้เขากำลังจะเข้ามายึด ยึดอันนี้แล้ว ล็อกขาไว้ครับ เพื่อนช่วยยิงหน่อย โอ้ยเลือดเด้ง เอาละ ล็อกขาไว้ อุ้ย เปิดเกาะอย่างนี้ก็ จัดการไม่ได้ครับ จังหวะยิงไปแล้วเปิดเกาะเราไม่สามารถล็อกขาเขาได้ ตอนนี้เรามาช่วยเพื่อนป้องกันเสาสัญญาณนี้ดีกว่า โดนไปแล้วครับ ยึดคืนครับ ยึดคืน โดดยิงเลยเหรอ เดี๋ยวรอ reload ก่อน reload กระสุนไม่ทันครับ ล็อกขาไว้ก่อนครับ ปล่อยให้เพื่อน ต้องช่วยกันสังหาร โอ้ย แตก โอ้ นี่เล่นงานผมเลย ไปครับ ล็อกขาไว้ก่อน เข้ามาเราก็ยิงให้ถอยหลังไว้ก่อน เปิดเกาะ ล็อกขา ปิดเกาะ โอ้โห เกาะม่วง เกาะม่วงนี่เด้งรัวๆเลย เอาละศัตรูเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมว่า ตอนนี้เพื่อนยึดคืนได้แล้ว ต้องไปยิงสนับสนุนหน่อยแล้ว โดนยิงทางด้านหลังเพื่อน อุ้ยแตกครับ เจ็ดหมื่น ไม่พอแล้ว เลือดไม่พอ โอ้แสดงว่ายานเขายังไม่แรงพอ เออ เหลือปืนเดียวก็คงไม่มีประโยชน์แล้วครับ ระเบิดทิ้งไปเลย ไปครับ ปืนเดียว damage น้อยครับ เราสองปืนครับ ล็อกขาไว้หนีไม่พ้นแล้ว เอาละ ยืนให้ยิงซะดีๆ ยืนให้ยิงซะดีๆ จะหนีไปไหน หลบยานแม่เราได้ครับ โอ้ ตอนนี้มันไล่ยิงเพื่อนเราด้านหลัง สกอร์เปียนใช่ไหมเนี่ย แตก ไปครับ โอ้ย โอ้ย โดน สะดุด สะดุดครับ ผมว่าเน็ตผมมันกระตุกไปหน่อย หลบไปแป๊บเดียว แตก หลบยานแม่ก่อน เดี๋ยวมาช่วยยิงก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนจะได้ยึดเสานี้ได้ เอาแล้วไปครับ เพื่อนแตกไปเรียบร้อย เข้ามาใกล้ๆดิ อืมโดนโดนโดน ชนครับชนครับนี่กระเด้งออกไป กระเด้งออกไปเพื่อนยิงซ้ำครับตอนนี้เขาซุ่มอยู่หลังเสา โอ้ย เลือดไม่พอยึดเสาแล้ว เอาละเราเอาฮอกเราไป เอาโลกิไปขโมยเสาก็ได้นั่นนี่แต่ทีนี้เราโดนขโมยเสาแทนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โลกิมาขโมยเสาดีกว่าอย่างนี้ ไม่ทันแล้วเราต้องยึดให้ได้สามเสาถึงสี่เสา ไม่งั้นเราแพ้ครับ สี่ต่อสี่ตอนนี้ เพื่อนดันขึ้นไหมครับ ไม่ทันแล้วครับ ไม่รู้ว่าทำ damage ไปได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูครับ พี่หลังนี้ก็บู๊เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ damage น้อยมาก อยู่อันดับหก ล้านสามครับ kill ไปได้ แต่ว่า อ๋อยังลบน้อยครับ ไม่ธรรมดาโอ้สองแสนสองล้านแปด เดี๋ยวผมตัดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ